แต่แล้วมันเพี้ยนออกไป ถ้าเราดูว่าจิตเคลื่อนไปทางโน้น จิตไหลไปทางนี้ อย่างเงี้ย แล้วเราดูตามนะ ลองสังเกตว่าเรากำลังทำอะไร กับที่เราแค่เห็นว่าจิตไม่เที่ยง จิตเกิดแล้วดับ จิตเป็นคนละดวง จิตเป็นทุกข์ จิตไม่ใช่ตัวใช่ตน เราดูแบบนี้ แตกต่างกันมากนะ แตกต่างในในเล็กๆนั่นแหละ ในรายละเอียดเล็กๆนิดเดียวเอง นิดเดียวเพี้ยนแล้ว คำพูดหรือว่าวาทะของอาจารย์แต่ละท่านน่ะ ทำให้ธรรมะคลาดเคลื่อนไปได้ พยายามที่จะเอาธรรมะให้เป็นวาทะของตัวเอง ตามลีลาของตัวเอง ดูลงไปง่ายๆสิ จิตเกิดแล้วดับ จิตเป็นคนละดวง